สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Call of Duty Modern Warfare Remaster part ที่
Our so-called leaders
11 นะครับ และครั้งนี้เราก็ยัง อยู่กับ
prostituted us to the West,
ปฏิบัติการร่วมของ SAS กับ
destroyed our culture,
นาวิกโยธินสหรัฐนะครับ
our economies, our honor. Our blood has been spilled on our soil. My blood on their hands. They are the invaders. All US and British forces will leave Russia immediately or suffer the consequences.
It's quite simple. Either we retake the launch facility or we won't recognize the world tomorrow. Green light to Halo. Charlie team go. Second drop approaching. Bravo team stay tight. Go.
โอเค ลุยกันเลย สิ มีใครมา ผู้กองไพส์แกส แล้วก็ใครอะ
Where's Griggs?
เรส
No idea, sir.
อ่ะแล้วคลิกไปไหนอะ
Bravo 6, Griggs just activated his emergency transponder. He's half a click to your southwest. Over. We're on our way.
อ้าว
Bravo 6 out.
เวน
Let's go.
เหมือนคลิกจะหลงฝูงไปนะ แล้วคราวนี้ก็คือเหมือนกับคลิกเพิ่งจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมา นี่ก็แปลว่าโดนพวกรัสเซียจับตัวเขาให้แล้วสิ น่าจะโดดล่มผิด โอ๊ย รถมา
Enemy vehicle. Tango down.
โอเค ไปดีกว่า ทางนี้ไม่มีสั่งก่อนล่วงหน้าเลย คือ เหมือนกับว่าไม่มีเวลาให้เสียแล้วอะ โอ้โห แม่งมาเพียบเลยตรงนั้น ไฟฉาย กี่กระบอกวะเนี่ย อยู่ห่างไว้ก่อน
Enemy in sight.
แถวนี้เหรอ
Hostile neutralized. Good night.
ไหนวะ โอเค
Got him.
เจอละ
All clear.
เคลียร์ละ เดี๋ยวเรามีปืนอะไร USP 45 แล้วก็MCA 1 Soft Mod รีบตาม ไป
They must have Griggs in one of those houses.
ต้องรีบไปช่วยคลิก ด่วนเลย
There's an entry point through that basement door.
โดนรัสเซียจับตัวแบบ นี้ไม่รู้จะโดนทำอะไรมั่งเลยนะ
Keep it quiet, move out.
โอเคไป ผู้กองนำไปเลยครับ เดี๋ยวตามหลังเอง โอเค ไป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  หมอบไปช้าๆ โอเค ขาดไปละ สิ ด้านข้างไม่มีอะไร
Room clear.
ห้องเคลียร์ละ
This floor's clear. Move up to the second.
ไปที่ชั้น2เหรอ แล้วบันไดอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ โอเค กูต้องไปใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ โอเค ตาย โอ้ยแม่งเจอตัวละ เฮ้ย เดี๋ยว ลูกซองนี่วะเนี่ยแหละเหมาะเลย ยังไงลูกซองก็ถนัดกว่าอยู่แล้วอ่ะ โอเค
Griggs isn't here.
อ่ะ
Roger that.
คลิกมาอยู่นี่
Regroup on me downstairs.
ไป
Copy that.
ลงไปที่ชั้นล่างก่อน
Moving to the next house. Keep it quiet.
โอเค
So, go take a look.
โอเคครับ บ้านหลังไหน โอเค ตายแล้วมั้ง หมาเหรอ นี่แน่หมาเหรอ นี่แน่ แม่งบุกมาเป็นฝูงเลยหมาพวกนี้ อะไรของมันวะ โอเค เจสนิทละ
The sun's coming up.
เกือบไป
We're running out of time.
อ่ะ หลังนี้เหรอ ผู้กองนำไป จะขวางทางดิแก๊ส ไป เหมือนยินเสียงอะไรบางอย่างนะ มีใครนะ
Floor clear. Proceed upstairs.
ไปที่ชั้นบน ไปที่ชั้นบน อย่าส่งเสียงดังเอะอะเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็นน่ะ ไม่มีนะห้องนี้ โอเค
Looks like this is the place.
โอเค น่าจะที่นี่แหละ คลิก
Get ready to breach.
โอเค พร้อม พร้อมนะ
Go, go.
บุกเข้าไป อ้าว คลิกอยู่นั่นเอง
So, cut Griggs loose. Move.
โอเคครับ
About damn time.
อ้าว ไงจ้า
I was starting to think you guys were gonna leave me behind.
That was my first thought, but your arse had all the C4. You all right?
Yeah, I'm good to go.
โอเค พร้อมลุยเลย ดีนะ ยังไม่โดนทำอะไรมากมาย เราต้องตามผู้กองไปตอนนี้ได้เวลากลับเข้าสู่ภารกิจแล้ว ไงจากคลิก
We need to knock out that tower so the advanced teams can breach the electrified perimeter.
เราต้อง ระเบิดเสานั่นเหรอ เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนกับว่าต้องระเบิดเสานี้เพื่อตัดไฟ
Enemy helicopters.
เฮ้ย เฉยไปหมอบไปก่อน จำได้ถ้าหมอบปุ๊บมันจะมองไม่เห็นเอาไปวิ่งเลย
Move. Charlie 6, what's your status? Over. Team 2 in position at the perimeter. Waiting on you to kill the power. Over.
โอเค
Roger.
ต้องดับไฟ ก่อน
So, plant the charges. Go.
F แล้วก็อีกลูกหนึ่ง
Charges set.
พร้อมละ
Everyone get clear.
เพ่นก่อนละ ต้องห่างๆไว้ C4 นะเว้ย
So, do it.
C4 ไม่ใช่โซฟาเอานี่เอาไปเลย ถอยก่อนดีกว่า เอาละไฟตัดละ เดี๋ยวโดนสายไฟเป็นดีอ่ะโอเค ไปตามเพื่อนเราไป
Charlie 6, the tower's down and the power's out. 20 seconds. Roger. We're breaching the perimeter. Stand by.
ไงมั่ง
Backup power in 10 seconds.
Stand by.
5 seconds.
Okay. We're through. Bravo 6 will wait for you at the rally point. Out.
โอเค
Roger, Team 2.
เหมือนทีม บุกทีมชาลีจะเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
We're on our way. Out.
Get that fence open.
เราตัดไฟให้แล้ว ทีนี้ก็ถึงตาเราแล้วที่ต้องเข้าไป โอ้มีหมาด้วยเหรอ ตายเกลียดหมาเป็นบ้าเลย ในเกมเนี่ยนะ สเปรย์ไนโตรเจนเหลว ฉีดปุ๊บก็ตัดได้ปั๊บ โอเค ผู้กองอยู่ด้านหลัง โอเคส่วนเราก็นำไป
Move.
โอเค
Enemy helicopters.
เฮ้ยเดี๋ยว
It's gonna get real busy around here soon.
อ้าวไม่มีใครหลบเลยเว้ย เอาละตามไปดีกว่า
Gaz, take Soap and the rest and scout through this base. Griggs and I will look for an alternate route.
โอเคแก๊สนำไปเลยเดี๋ยวตามไปโอเค
Cover me.
เอาละตามแก๊สไป เมื่อกี้ผู้กองบอกให้ตามแก๊ส ก็ตามนั้นแล้วกันเอาไปดีกว่า แก๊สรีบไปเร็วรอมึงอยู่เนี่ย อะไรวะ
Contacts west of us.
เฮ้ย ข้าศึกเหรอ ตรงนั้นจริงด้วย โอเคโดน ตายหมดยังวะ
Changing mag.
เราต้องพยายามยิงไปเรื่อยๆนะ อย่าประมาทโอเคโดน โอเค ไป โถมไปข้างหน้าก่อน อยู่นั่น ระเบิดเว้ย แม่งเอ้ย นี่ยืนอะไร ระเบิดใหม่อีกละฮอเลยเดี๋ยว สอยฮอแม่งเลย ตายไหม เหมือนจะไม่ได้ผลนะ เอาระเบิดไปกิน หลบกับเพื่อนเนี่ยแหละเอาอ้าวแล้วนี่ก็ยืนแบบไม่หลบเลยเหรอถอยก่อน โดน โอเค โอ้ยมันขว้างมันไปแล้ว มาอีกแล้ว บ้าเอ้ย เดี๋ยววะ นี่เห็นนะมึงนี่แน่โดน มาอีกแล้ว ระเบิด โอเค โหลดกระสุนพร้อม เอาละไป หานะ โอเค RPG เอาเนี่ยไปกิน โอเคพังละ จัดการพวกข้างบนก่อน โอเค ตายหมดหรือยังวะ เอ้ย กระสุนหมดอีก โอ้โหแล้วนี่ก็ยิงกันระยะประชิดเลยนะเนี่ย โอเคตาย เดี๋ยวบนหลังคามีอีก ไหนวะโอเคไปไปไป ตาย ตายหรือยังตายหรือยัง เอาให้ชัวร์เว้ย หนึ่งนะ เคลียร์ละ โอเคไม่น่าจะอยู่แล้วนะ อ่ะเพื่อนเราไปไหน อ่ะเราขึ้นไปข้างบนบ้าง อยู่ไหนวะ โอเคลงดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรละ โอ้โหฮอมาอีกแล้ว โอ้ย นี่ เดี๋ยวสิมีอะไร โรยลงมา โรยลงมา โรยมาอีกดีแน่จริงโรยมา โอเคหมดแล้วมั้ง รถเอาระเบิดไป โอ้ย ลืม ยิง เต็มเต็ม ระเบิดระเบิด นี่ โอเคโดน เอ้าโอ้โหต่อหน้ากูเลย ยิงเพื่อนกูเหรอ เดี๋ยววะอยู่นี่ นี่โดน เอาไว้ ไม่โดนเว้ยเมื่อกี้เห็นอยู่ น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง อ่ะเคลียร์ละ SAS ตายไปกี่คนนี่ไม่รู้นะตอนเนี้ย แม่งเอ้ยอุ้ย ถังแดงเหรอถังแดงถังแดง ถังแดงนี่กูเพ่นก่อนแล้วไม่สู้ โอเค RPG ข้างบน เดี๋ยววะ โอ้ เอาไป โอเค นี่เนี่ยไป โอเคข้างบน โอ้ยข้างบน นี่ มีอีกไหม ระเบิดระเบิดระเบิด ข้างบน โอเค นั่นเหรอนี่โดน เฮ้ยหมา หลบก่อนเว้ย ตรงเสยเข้าที่อื่นอะไรวะ โอ้ยมีทางไปแค่ทางเดียวด้วย ระเบิด ขวางนะกูขวางมึงกลับมึงดิ โอ้ย ไปทางนี้ โอเคเผื่อไว้ อยู่นี่เหรอใครถือ AK นี่กูยิงหมดละ
Bravo 6, be advised. Trucks back the shooters are headed your way.
เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ อ้าวเฮ้ย แม่งกำลังเสริมมา เอาระเบิดไป หลบก่อนละ โอเคไป ถอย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  ไปเสริมกำลังกับเพื่อนก่อน นี่ โอเค นี่แน่ กระสุนระเบิดหมดแล้วนี่ โทษที เอ้า ยิงใครวะเมื่อกี้นี้ โอเคโดน โดน นี่แหละโดนอ่ะ อ๋อโทษโทษโทษ เพื่อนเหรอ โอเคตายยังเฮ้ยระเบิด โอเคไป อยู่ไหนวะโอ้ย อยู่ข้างๆนี่ โอ้ย หมดหรือยังวะ ยังไม่อีกอ่ะ โอเคเอาไป นี่ โอเค เคลียร์ยังวะ เร็วเข้าเพื่อน มีตรงไหนอีกก็รีบๆเร็วเข้า รับมือกันไม่ไหวกันอยู่แล้วตอนเนี้ย ไหนวะ เสียงอะไร เสียงเหมือนสัญญาณเตือนไซเรน อะไรวะเนี่ย
Bravo 6, Sniper Team 2, coming out of the tree line to the south. Hold your fire. It's one of the American sniper teams.
ทีม sniper ของอเมริกัน
Good to see you guys made it. We'll give you sniper cover once you're inside the perimeter. What the hell is that?
โอ้
We got a problem here.
อ้าวชิบหายแล้วดิ น้ำมันนิวเคลียร์เหรอ
There's another one.
สองลูกด้วย อ้าวสวยแล้วสวยแล้ว
Roger, Bravo 6. Our satellites are tracking them now.
วิ่งด่วนเลย
Get your team inside the facility and retake the launch control center. We're working on getting the abort codes from the Russians at this time. Out.
It's on now, Captain.
โอเค ลุยเลยงานนี้ โอ้ โอเค ดูท่าทางงานนี้จะเป็นเรื่องยุ่งแล้วล่ะ หัวรบนิวเคลียร์2ลูกยิงออกไปแล้ว น่าจะยิงไปที่อเมริกาแหละ มีหัวรบ6ลูก แล้วก็คาดการณ์ว่าถ้ามันยิงออกไปได้แล้วก็ ฝั่งตะวันออกของอเมริกาจะโดนกันหมดเลย จะมีคนเสียชีวิตราวๆ41 ล้านคนถ้าหากว่ามันถึงนะโอ้โห นี่เท่ากับจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นมาเลยอ่ะ
Bravo 6, we're still working with the Russians to get the launch codes.
ลุยกันเลย
We should have them shortly. Keep moving. Out.
ตอนนี้ต้องรีบหยุดนิวเคลียร์ก่อนมันจะยิงไปถึงอเมริกาไม่งั้นแล้วก็งานนี้ยุ่งแน่ คนอาจต้องตายเป็น40 ล้านคนน่ะ
Bravo 6, Sniper Team 2 is now in position.
แล้วนี่เอาเลื่อยมา ทำไมเนี่ย
We'll give you sniper cover and recon from where we are, over.
โอเค เดี๋ยววะ เอาไงดีเอาไงดี โอ้นั่น โอ้ยอยู่นั่นมาอีก ลองมากันเรื่อยๆดูดิ เวลามีไม่เยอะแล้วด้วยเอาดิไป โอเคตาย เข้าไปเข้าไปโอ้ย หมดไปแล้ว ไม่โอ้ยโอ้ยไม่หมดพอดี เพื่อนเรายิงซ้ำละ เอ้ยระเบิดอีกแล้ว โอ้ย ติดอะไรวะเมื่อกี้นี้กระโดดไม่ขึ้นเลย โอเคไปไปไปโอ้ย
You got hostiles and light armor coming to you from the north.
ทีนี้ชักก็เริ่มหงุดหงิดแล้วเว้ย
C4 out there or find some heavy weapons, over.
เอาละ เลขสี่ ขว้างระเบิดควันก่อน รอควันก่อน โอเคไป สี่เอาควันอีกรอบนึง หนาๆหน่อย ควันหนาๆ ไป แม่งวิ่งแล้วถอย เรียบร้อย
Bravo 6, this is Command.
พังละ
Give me a sit rep, over.
โอ้ย เหนื่อย โคตรเสียวเลยเมื่อกี้นี้บุกเข้ามาหาไม่รู้กี่ตัว อ้าวเอาไง วางแก๊สไปดีกว่าอ๋อแก๊สอยู่ไหน โอเคช่างมัน ไม่ต้องสนแก๊สละ เฮ้ย RPG เหรอ โดน จากคลิกดูมันจะพกเลื่อยมาด้วยนะ นี่โอเค โอ๊ย จุดหมด ไปดีกว่า ตรงนั้นผู้กองภัยอยู่นั่นเฮ้ย มาข้างหลังทำไมวะ ใครมาจากด้านหลังวะ กูเพ่นดีกว่า โอ๊ย
Already got it covered, Griggs.
นี่ ถอยเว้ย เกือบไป ยิงหนักเลยเว้ยพวกนี้ นี่ นี่ฐานรัสเซีย นี่ โอ๊ยไปละ ข้างๆนั้น โอเคไป ไม่เอาใช่ไหมเอาไปเลย โอ้ยระเบิด ผู้กองภัยเหรออ๋อ โอเคไป ไปอย่างนี้ไม่ได้รอดแน่งานนี้ บุก
Sniper Team 2, we've got your back.
ระเบิดจ้ะ โดน โอเค น่าจะเรียบแล้วโอ้ย ข้างบนเหรอ ไหนวะ ระเบิดอีกแล้ว อะไรวะ เอาแก๊สเหรอ โอ้ยถอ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 ย ข้างบนเหรอ ถอยเว้ยถอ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 ย วิ่งก่อนหลบก่อนเว้ย อยู่ไหนวะ ยิงจากไหนวะเมื่อกี้นี้ โอเครีบไปดีกว่า นำไปเลยโอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยอะไรวะ รถเหรอ โอเค ถอย อ้าว เมื่อกี้อะไร มีรถถังหุ้มเกราะใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราเอา RPG ยิงก็ได้ ตีแน่โอเค ถอยก่อน โอเค F ก่อน มี RPG อีกไหมเนี่ย ไป โอเคงั้นก็เดี๋ยวเป็นนะ เอาละงั้นก็ เลข4ก่อน ไอ้บ้าเอ้ย เอาอีกลูกนึงไป ถอย ตีแน่ กูต้องทำอย่างนี้ตลอดแล้วหรือไงวะ เอา RPG ยิงก็ไม่โดนมันเลยเนี่ย ตายยัง กระสุนก็ไม่เยอะแล้ว โอเคตามไปดีกว่า
That's a kill.
เฮ้ย โอ้
We gotta take out that BMP. Use your C4.
C4 เหรอ อันนี้แล้วกัน ป่าจริง สุนเสือกไม่มีอีก แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย เข้าไปใกล้มันหรือไง ระเบิดควันแม่งก็หมดแล้ว ตายเหอะ ระเบิดควันก็เสือกหมด เว้ย
Sniper Team 2.
ว้ายไม่แน่ โอเคโอ้ยละห่ำจริง ไหนวะ อ้าวไปทางไหน
Strike Team 3 inserting from the northwest.
โอเค
Moving in from the northwest.
โอ้
Check your targets and confirm.
เกือบเอาตัวไม่รอด
Copy, Team 3. We'll meet you at the north end of the tarmac near the vent shafts. Out. Team, give us a few seconds to cut through the vents. Cutting. Stand by.
กำลังตัดอยู่โอเค จากคลิกเริ่มตัดแล้วกับผู้กองไพ่ อ๋อถึงว่าล่ะถึงอาจได้เอาเลื่อยมาที่แท้ก็อย่างนี้เอง แล้วเราก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเคไปกันเลย
Squad, hook up!
โอเค ลงไป ทีนี้ต้องบุกบังเกอร์กันแล้ว
Hey, we're in.